อาการตั้งแต่ ที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันที่8นะครับ วันปกติแล้วแต่ว่ายังหายใจเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ แล้วก็มีอาการว่าม่านตาขยายไม่ค่อยตอบสนองต่อแสงก็เป็นตัว
ชั่วโมง 48 ชั่วโมงไปอีกทีนึงถ้าเกิดว่ายังมีอาการว่าสมองขาดออกซิเจนอยู่นะครับไม่ได้ แต่ เท่าที่ดูตอนนี้ผมว่ายังนะ เพราะว่ามันตั้งแต่วันที่8 ที่ 9 20แล้วนะหลายวันแล้วนะ นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็อาการยังคงที่อยู่นะครับ ยังไม่รู้ตัวไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับความดันปกติแล้วแต่ว่ายังหายใจเองไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่แล้วก็มีอาการว่าม่านตาขยายไม่ค่อยตอบสนองต่อแสงก็เป็นตัวบอกอันหนึ่งว่าสมองขาดออกซิเจนครับ
ค่ะ หมายถึงจะเป็นเจ้าหญิงนิทรา
ก็คือต้องประเมินเป็นวันๆนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าประเมินอีกที24ชั่วโมง48ชั่วโมงไปแล้วถ้ายังมีอาการอย่างนี้อยู่ก็มีโอกาสเยอะที่จะ ไม่รู้สึกตัวกลับขึ้นมานะครับเพราะว่าเป็นเนื่องจากว่าตอนนั้นที่น้องเขาเกิดอาการขึ้นมาเขาสมองคงจะขาดออกซิเจนไปนานพอสมควรนะครับเพราะว่า จากประวัติที่ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลลาดพร้าวเนี่ยไปถึงที่โรงพยาบาลคือหัวใจหยุดเต้นไปแล้ว มาวัดชีพจรไม่ได้เขาก็น่าจะเป็นมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วคุณหมอที่ก็ปั๊มให้แล้วก็เลยส่งต่อมาที่เราครับ
ค่ะ
งั้นถ้าคุยกับใครก็อยากเห็นอยู่ไอ้สมองส่วนนี้เกิดเรื่องการพูดคุย
แล้วคุณหมอบอกว่า
ต้อง ตรวจร่างกายตรวจหัวใจตรวจคน ตรวจเลือดเหมือนเราไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอยังต้องวัดความดันนะ วัดความดันชั่งน้ำหนักอะไรเยี่ยมทุกอย่าง ถึงจะเข้าไปตรวจ
ก็หวังว่าสองวันเขากลับมาเป็นปกติ ค่ะ ค่ะ
ไม่มี
หมอ